กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ เอ็ม ซี ไอเลสตา เดี๋ยวผมไป รีวิวให้แต่ละมินิเกมแล้วกันนะ ไอรูปไข่ตรงนี้ก็จะเป็น มินิเกมหาแร่นะท่านผู้ชม มินิเกมหาแร่มีทำ quest ด้วยนะท่านผู้ชม ใคร ใครอยากได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ข้างล่างนะครับ นี่ที่ขายของ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่มนะครับ มันจะมีที่ พี วี พี ด้วยท่านผู้ชม แล้วก็มีที่ขุดแร่ นะครับแล้วก็เอามาขายตรงนี้ นี่ขายอันนี้ก็ซื้อที่ขุดนะครับ นี่ก็ขายเหมือนกัน เดี๋ยวเรา ไปมินิเกมอื่นกันเลยอันนี้ก็เบสบอลนะครับ นี่เบสบอล เบสบอล โอเค ไม่มีคนเล่นเลย โอเค เดี๋ยวไปดูมินิเกมอื่นก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ battle นะครับ มันต้องทับ เค บี K อ้าว อ๋อต้องทับฮับก่อน นี่นะใช่ไหม อ้าว ไม่เป็นไรครับ นี่มันจะมี Survival กับ ไอ้ Lob City นะครับ แต่มันจะไม่พร้อมใช้งาน แล้วก็อีเวนต์อยู่ตรงนี้อันนี้ Lobby Rank นะครับ นี่ Lobby Rank จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสมมติถ้าผู้ชมเข้ามาเล่นแล้ว อาหารมันลดให้ทับ F E E D นะครับนี่แล้วก็กดตรงนี้อาหารมันก็จะเพิ่ม ผมตอนนี้ผมมียศพันพีชนะครับมันก็จะบินได้ แต่บินในนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวมาบินในที่ขุดแร่แล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ขุดแร่ นี่นะ นี่มันจะมีแลกนะเงินตาก็เอามาจากตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ นี่อันนี้ซื้อเงินตรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่แลกเงินตรา เงินตรา ตรงนี้จะมีกล่องบริจาคของนะครับ อันนี้ก็ของกล่องของผมเอง โอเค ถ้าสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีแค่นี้แหละครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย